เที่ยวทะเลสีขอรภูมิ น้องกายน้องแก้มเล่นน้ำใช่ไหมเอาเอารองเท้ามาไว้ตรงนี้มา เอา เอาไปลงเล่น ให้เล่นแค่ชั่วโมงเดียวนะ ไป ทะเลสีขอรภูมิ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อนๆเราเพิ่งมาครั้งแรก
ยินไหม
น้องกาย
จัง
โหแล้วถ้าสงกรานต์คนจะเยอะแค่ไหนเนี่ย ถ้าสงกรานต์คนน่าจะเยอะมากเลยเพื่อนๆมันอยู่อำเภอศรีขอรภูมิ ยายภาพกับยายน้อย นี่พี่กรณ์กรณ์ไปเอาโฮมกับยายน้อยไป ยายน้อยอยู่กับยายภาพล่มอ่ะ อืมทะเลสีขอ
มากมากเลย
ทะเลทะเลน้ำจืดสีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์เพื่อนๆ อืมคนเยอะมากเลย อันนี้ไม่ใช่สงกรานต์คนยังเยอะขนาดนี้อ่ะ ถ้าเป็นสงกรานต์คนน่าจะเยอะมากเลย นี่พาน้องกายกับน้องแก้มมาเล่นน้ำ อย่าไปไกลอย่าไปไกล น้องแก้ม ของได้ขายดีมาก พี่ชายเราก็มาให้เช่าห่วงยางเช่าชูชีพอยู่ที่นี่ ก็เลยมาเที่ยว แต่ว่ามาเที่ยวก็เช่าห่วงยางแล้วก็เช่าชูชีพนะ เพราะว่า หาร้านพี่ชายไม่เจอ หาร้านพี่ชายไม่เจอเลยไม่ได้ของฟรี นี่เพื่อนๆทะเลสีขอรภูมิ ทะเลน้ำจืดจ้า สนุกไหมน้องกาย สนุกไหม น้องกายเล่นน้ำกับน้องแก้ม
เอาห่วงยางลงให้น้องก่อนนะพี่เบิร์ด
ป้าก็ยืนเฝ้าไปเลยหนึ่งชั่วโมง
มีร่มมีโต๊ะเก้าอี้เช่านะครับ
มึงนะ
ไปไปไป
ว่าเข้าไปเลือดเลยได้มึงเนี่ย
เอาซูชิให้ตามึงแซ่เอาเสือซูชิให้
เดี๋ยวพาไปเที่ยวปราสาทต่อ
บายสอง
แม่กับยาย นั่งรออยู่ตรงนี้ เด็กๆก็เล่นน้ำ ฮะ กินใส่ไหม
ใช่
ถ้าซื้อเราต้องกินนะ เอาสีอะไร ถามที่เท่าไหร่ ยี่สิบค่ะ ต่อน้องกายเคยกินเหรอ
ใช่
เดี๋ยวอเมซอนไปเลย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
เหรอ
ร้อนมากเลย
อันนี้น้ำอะไรเนี่ย อันนี้น้ำอะไร
ร้อนมากเลย
น้ำอะไรอ่ะ
บัวฮาวาย
เหรอ
ไว้เอารู้ได้ไงอ่ะ
เออ รู้ได้ไง
ทำไมรู้จักอ่ะ โอ้อ๋อเขียนไว้
ไปทางไหนเอาไม่ฮะ
เขียนไว้เหรอ
ก็คิดอยู่ทำไมพูดเป็น อ๋อเขียนไว้อ่านเอา
เออ
มีชาไทยด้วย
เหรอ
ยายน้อยไม่เอายายห้าไม่เอาใช่ไหม
ฝากคลิปหน่อย
เอายังไม่ได้ปิดอ่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดแจ้งเตือน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเลยพาเลาะกินเที่ยวเล่นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูรักเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ วันนี้เรามาเที่ยว ทะเลสีขอรภูมิทะเลน้ำจืด แล้วก็จะไปต่อที่ปราสาทสีขอนะคะรักทุกคนมากเลย มาเที่ยวปราสาทสีขอห้าคน นี่ ไป ร้อนมากเลยเดี๋ยวไปนั่งกินอะไรก่อนกอง
อืม ร้อนไป
เออไป
ว่านั่งกินต้นโพเย็นๆแปะน้ำนะ
สนุกไหมน้องแก้ม
สนุกดี
มันจะเบิดกัน ร้อนกัน
นี่ปราสาทสีขอน้องแก้มดูนู่นน้องแก้มดูนู่น ปราสาทสีขอเห็นไหม
ฮะเออเย็นๆจะเบิดกิน
รู้
มาเที่ยว วันนี้มาเที่ยวบ้านพี่ชายมากับยายน้อยยายข้าวเด็กข้าว มามานั่งพักให้นกรกับน้องกายกินอะไรก่อน
น้ำมันบอกให้ก่อน
ระวังตกน้ำก่อน
พูดถึงเด็กน้อยเขาเลยเนาะ
ระวังตกน้ำ
เย็นไอ้หนูได้มันนะ
เอานั่ง ปู่ตาลูกหลานขอนั่งกิน นั่งพักแป๊บนึง น้องแก้มมากินเลย
ปะเป้ รอด้วย
เอ้ย เพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยวปราสาทสีขอมาเที่ยวบ้านพี่ชายก็เลยพาแม่กับน้องกายน้องแก้มมาเที่ยวด้วย
อืม
อืม โอ้ มากรกับ น้องกายอยู่นู่นแล้ว อืม โอ้ ปราสาทสีขอน้องแก้ม ร้อนไหม
หืม
ร้อนไหม
ไม่ร้อนนะอากาศเย็นมากเลย
อืม มาเที่ยวปราสาทสีขอ
อากาศเย็นแบบอื้อหือ ดูบรรยากาศสิ
ปะ ยายไม่มาหรอกมั้ง ยายจะมาไหม
นะ
มาเที่ยวปราสาทสีขอกับน้องแก้มจ้า น้องแก้มฝากช่องหน่อยแล้ว
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
อืม อืม น้องแก้มมาเที่ยวไกลจังเลยวันนี้
อืม ใช่ ไกลมากเลย
สาวเมืองเลยมาเที่ยวสุรินทร์
ใช่
รักหนุ่มอีสานใต้ เพลงนี้ เพลงนี้ไง รักหนุ่มอีสานใต้
อีสาน ใช่ รักบ่าวอีสานใต้
ร้องเป็นไหม
ร้องเป็นเพลงนี้
ร้องว่าไง
ฮักบ่าววองอีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าววองอีสานใต้ฮักบ่าววองอีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าววองอีสานใต้น้องฮักฮักจนหมดใจ น้องฮักฮักจนหมดใจสิเฮ็ดจั่งใดเลยสิได้เป็นแฟน หูสวยจัง
ปราสาทนี้มันอยู่ในอำเภอศรีขอรภูมิเลยนะเพื่อนๆ มันอยู่ในอำเภอเลย บอกว่าติด ติดถนนเลี้ยวเข้ามาแค่ห้าร้อยเมตร
โอ้
กลับแล้ว กลับแล้วปราสาทสีขอ
แล้วบอยไม่ลองเข้าไปดูเลยเหรอ
เออใช่
พาเข้าไป
กลับแล้ว มีน้อยแต่ยายภาพยังกินไม่เสร็จเลย
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดู ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรากับแม่เราด้วยนะคะ รักทุกคนมากเลยค่ะที่เข้ามาดู